โย่วันนี้เราจะมาสอน Double Full Twist นะครับ หรือว่าท่าลังกาเกลียว 2 รอบนั่นเองนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าท่า Dubfull นะครับ มันเป็นชื่อเรียกท่าง่ายๆนะครับ หรือว่า Cart Dubfull นะครับ ซึ่งไอที่เราจะมาสอนกันเนี่ย มันเป็นท่าที่advance มากๆนะครับ เรียกว่าเป็นระดับที่ยากที่สุดสำหรับสาย tricking แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันจะมี triple หรือว่าแบบ 3 รอบ 4 รอบอะไรพวกนั้นก็เรียกว่ามันเลยจุดคำว่ายากไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพวกเหนือมนุษย์ไปเลยจะดีกว่านะครับ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ tutorial ในคลิปนี้นะครับไอ้ท่านี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ช่ำหรือว่าเก่งมากอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็พอที่จะทำได้นะครับ แล้วก็พอที่จะมีเทคนิคเอามาสอน หรือว่าเอามาแบ่งปันทุกคนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านี้อาจจะเอามาพูดซะเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้ทำให้ดูแบบ real time นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มีเทคนิคหรือว่ามีอะไรที่จะเสริมก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเสริมได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้นสำหรับท่า Dubfull นะ โอเค วันนี้เราจะมาสอนกันแบบสั้นๆนะครับ ไม่ได้แบบลง detail ลึกหรือว่าละเอียดอะไรมาก แต่ว่าก็จะมากพอนะครับที่จะสามารถให้ทุกคนเนี่ยเอาไปฝึกต่อยอดกันได้นะครับ ท่านี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่จะมาฝึกต้องมีพื้นฐานของท่า full twist ที่ดีในระดับที่ว่าดีมากๆถึงมากที่สุดนะครับ เอาง่ายๆคือ full twist เนี่ยต้องแข็งจริงๆ สูงแข็ง perfect เอาง่ายๆคือมันต้อง perfect นะครับ เดี๋ยวมีภาพตัวอย่างให้ดูนะฮะ ถ้าไม่ได้ถึงระดับนี้นะครับ อย่าคิดว่าจะมาฝึกนะครับ ผมบอกเลยว่าเจ็บตัวฟรีนะครับ เพราะว่าผมเคยลองมาแล้วนะฮะ ดังนั้นถึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าถ้าฝึก full twist ไม่เต็มที่หรือว่าไม่ดีพอเนี่ย อาจจะทำให้เราฝึกไม่ได้เลย หรือว่าอาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้ฟรีนะฮะ ดังนั้นไปฝึก full twist ให้มันเต็มๆมาก่อน ต่อมานะครับ หลังจากที่เราฝึก ท่า full twist ไปแล้วใช่ไหม ถ้าเราฝึก full twist จนช่ำแล้วจนรู้สึกว่า full twist แข็งแล้วเนี่ย ก็ให้มาฝึกท่า full twist hyper นะครับ full twist hyper ก็คืออารมณ์ประมาณ side swipe อะครับ ก็คือ full twist บวกกับ side swipe มันก็จะได้เป็น full twist hyper นะฮะ นั่นแหละครับ เหมือนกับในวิดีโอเลย แล้วก็ต่อมานะครับสำหรับใครที่ทำ full twist hyper ได้แล้วเนี่ย ก็ต้องสามารถทำ full twist แบบ 1.5 หรือว่า full twist 1 รอบบวกกับอีกครึ่งรอบนะครับ มันก็จะเป็น full twist 1.5 นะครับ เหมือนกับในวิดีโอเลย หลังจากฝึก full twist ครึ่งรอบได้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น Dubfull twist นะครับ หรือว่า double full twist คนส่วนใหญ่จะเรียกว่า Dubfull นะครับ Dubfull ก็คือย่อมาจากคำว่า double full twist นะฮะ ก็คือ Dubfull เรียกง่ายๆ สั้นๆ หลังจากที่เราฝึกทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ก็คือฝึกบิด Dubfull เนี่ย มันจะมีเทคนิคอยู่ประมาณไม่กี่อย่างนะครับ ที่เหลือก็คืออยู่ที่การฝึกของเราเลย อย่างแรกนะครับ ฝึก Dubfull ถ้าเราจะทำให้รอบมันหมุนเร็วๆเนี่ย เราต้องเก็บแขนให้แน่น ๆ ประมาณนี้นะฮะ คือแบบ พอเราบิดแล้วใช่ไหมรอบแรก take ตัวขึ้นมาลืมบอกก่อนนะครับวิธี take ตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดแบบไหนนะครับบางคนอาจจะถนัดแนวจิมนาสติกนะครับก็คือไป cartwheel แล้วก็ต่อด้วย back handspring นะครับแล้วก็ต่อเป็น Dubfull อันนี้ก็จะฝึกได้เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นแบบ full twist เต็มๆไปเลยแต่ว่าถ้าใครที่ฝึกแบบ tricking นะครับก็จะเป็นต่อยอดจาก cartwheel นะครับแล้วก็ไป Dubfull อีกทีหนึ่งซึ่งการ take off แบบ cartwheel เนี่ยมันจะเป็นแบบ half half round ครับคือแบบรอบครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับของ full twist ดังนั้นเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบมันจะฝึกง่ายกว่าเอาง่ายๆคือมันจะฝึกง่ายกว่าถ้าเราต่อ cartwheel ไปนะครับก็ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับซึ่งเทคนิคต่อไปนี่ที่ผมจะพูดนะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาเนาะเทคนิคแรกนะครับคือการกอดอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือการกอดอกอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนเวลาเราดีดขึ้นเนี่ยครับเก็บแขนอย่างนี้แล้วก็บิดตัว แล้วขานะครับต้องไม่งอนะเวลาเราฝึก full twist เนี่ยเดี๋ยวถอยให้ดูนะขานี่มันต้องไม่งอนะครับขาต้องแบบยืดตรง แบบ จะพูดยังไงดี ยืดตรงแล้วก็อย่าลืมว่าขาบิดแล้วมันจะต้องไขว้กันแล้วเวลาเราแบบลงพื้นเนี่ยมันจะต้องมีขาข้างหนึ่งที่ลงพื้นก่อนแล้วก็ขาข้างหนึ่งตามอารมณ์เดียวกับท่า full twist นะครับถ้าสมมติว่าใครที่ทำ full twist ได้เดี๋ยวก็รู้เองแหละครับว่าขาข้างไหนมันควรลงก่อนขาข้างไหนมันควรลงหลังเนาะเทคนิคที่2นะครับก็คือทำในเวลาเดียวกันเลยทำเวลาในเวลาเดียวกันพร้อมกับกอดอกแล้วก็ ยืดขานะครับการยืดขาจะยืดยังไงให้มันแบบ ให้มันอยู่ใช่ปะจะยืดยังไงให้มันอยู่แล้วให้ไม่ให้แขนมันปล่อย เตลิดกลางทางก่อนเนี่ยแบบไม่ให้มันเหวอนะวิธีทำก็คือขมิบตูด จริงๆเคยเห็นตลกไหมที่เขาแบบแต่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  ขมิบแบบนั้นเลยนะครับขมิบแบบนั้นเลยคือแบบขมิบให้แน่นๆนะครับพร้อมกับเราเกลียวขาตัวเองเนี่ยให้มันแบบ อย่างเงี้ยการขมิบตูดจะทำให้เราหมุนรอบได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเร็วคือยิ่งขมิบตูดได้แน่นเท่าไหร่ก็จะทำให้เราสามารถ ยึดตัวเองอ่ะไม่ให้มันแตกพร่าออกเร็วขึ้นเท่านั้นถ้าสมมติว่าเราขมิบตูดดีนะครับก็จะทำให้รอบเราเนี่ยครบนะครับแต่ถ้าเราแบบอยู่ๆเหวอกลางทางก็จะทำให้แบบรอบมันแตกนะฮะเหมือนกับในคลิปเลย แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราหมุนไม่ได้เร็วพอนะครับก็พยายามวิ่ง take off นะครับวิ่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งคือตามปกติเวลาเราฝึก full twist เนี่ยเราจะไม่ค่อยวิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอบมันจะเกินเนาะหรือว่ามันจะพุ่งไปข้างหน้าเกินไปนะครับ แต่ว่า Dubfull เนี่ย Dubfull มันต้องใช้แรงเหวี่ยงจากการบิดตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นการวิ่งเพื่อ take ตัวเองขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังในการบิดมากขึ้นแล้วก็เวลาเราขมิบตูดทำให้เราขมิบตูดได้เร็วขึ้นนะครับเวลาเราดีดอย่างที่บอกครับดีดตัวให้แบบคึบ แล้วก็หมุน หรือในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเป็น training เนาะก็ให้ลองฝึกกระโดดหมุนตัวก่อน ฝึกกระโดดหมุนตัวให้เป็นแบบให้ได้2รอบคือยืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมหมุนไปปุ๊บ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  ให้ลงอย่างเงี้ยโดยการกระโดดกอดตัวเองอย่างนี้เสร็จแล้วกระโดดหมุนตัวปุ๊บ เพื่อเหมือนกับแบบทำให้ร่างกายเรามันชินอย่างเงี้ยให้มันชินกับรอบของ Dubfull นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยท่าพวกนี้เนี่ยมันมีเทคนิคหลายอย่างมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะฝึกจริงๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะหาวิธีฝึกได้เองบางทีมันอาจจะมีเทคนิคที่เราแบบอยู่ๆก็แบบฝึกไปฝึกมา get ว่ะเฮ้ยตรงนี้ได้ว่ะตรงนี้ไม่เคยมีใครสอนนะแต่เฮ้ยแต่ตรงนี้ดีกว่าเงี้ยหรือว่าอาจจะไปดู tutorial ของคนอื่นนะครับที่เขาแบบมีเทคนิคดีกว่านี้นะครับแล้วก็แบบจับมายำยำผสมกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราดู tutorial ของคนคนเดียวมันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมากนะครับ ดังนั้นนะถ้าดูหลายๆคลิปหลายๆคนที่เขาสอนกันเนี่ยมันก็จะได้หลายๆเทคนิคนะครับในการเอามาฝึกฝนนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นได้ไวมากขึ้นแล้วก็อาจจะสามารถค้นหาเทคนิคที่เราจะสามารถฝึกได้ดียิ่งขึ้นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าท่านี้เนี่ยถ้าเราฝึกเนี่ยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับอย่างคลิปที่ผมทำเป็น progression ไว้เนี่ย5วันน่ะไอ้นั้นน่ะ5วันในการกลับมาฝึกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยลองเคยทดลองเคยฝึกมาหลายปีมากนะครับแต่ว่าก็แบบไม่ประสบความสำเร็จสักที ซึ่งมันผมได้มาค้นพบทีหลังว่าพื้นฐานของเรามันไม่แน่น drop full ก็ไม่แข็งขาก็ไม่แข็งแรงกระโดดก็ไม่มีนะครับดังนั้นผมก็เลยเริ่มจากการออกกำลังกายง่ายๆก่อน เริ่มจาก ฝึกขาให้แข็งก่อนเริ่มจากการทำ cartwheel ให้แข็งก่อนนะครับถ้าสมมติว่า cartwheel ไม่แข็งเนี่ย ก็จะทำให้เราบิดเกลียวได้ยากขึ้นเพราะว่า มันจะทำให้ตัวเราแบบ ยึดไม่ดีนะครับดังนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าพื้นฐานดี cartwheel แข็ง full แข็งบิดเกลียวได้เร็วขึ้นแล้วก็ยืนนะครับเวลาเราฝึกเนี่ย drop full เนี่ยหมายถึง drop full ให้มันเป็น full twist จริงๆนะครับไม่ใช่แรงเหวี่ยงอย่างเดียวต้องโดดและสูงด้วยนะครับดังนั้นอ่ะถ้าเราฝึกไม่แข็งไม่ช่ำพอเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราฝึกได้ยากแล้วก็ฝึกได้ไม่ดีพอนะครับอย่างบางคนเนี่ย cartwheel เป็น full twist นะครับบางคนอาจจะเป็น round off ไป full twist ก็ได้เพราะว่าบางคนก็ถนัดอย่างนั้นเพราะว่าถ้า round off ไป full twist เนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยชอบแบบแนวเดินไปแล้วหมุนตัว มากกว่านะครับอันนั้นอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้แรงเหวี่ยงดีขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าเรา drop ไปมันก็จะทำให้รอบเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วก็ครบเร็วขึ้นแต่แรงบิดมันจะน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเนาะก็อันนี้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันจะทำแบบไหนจะทำ round off ไป drop full หรือว่าจะทำ cartwheel ไป drop full หรือว่าจะทำ back handspring ไป drop full ก็ได้นะครับมันคือแบบได้หมดนะครับแล้วแต่เราถนัดเนาะก็เทคนิคเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับที่เหลือเนี่ยต้องเอาไปต่อยอดกันเอาเองนะครับไม่รู้ว่าจะ สอนยังไงแล้ว เพราะว่าท่านี้เราก็ยังไม่ได้ช่ำมากนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราทำได้แล้วก็จะทำได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับท่านี้ต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็ใช้ความชำนาญในการฝึกอย่างมากนะครับ คือแบบมันต้องฝึกบ่อยๆ ไม่งั้นมันจะไม่รู้นะครับว่าจะไปยังไงต่อเนาะเนี่ยครับประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนมากนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะมีปัญหาตรงไหนคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ส่วนท่าที่ขอมากันนะครับ ผมยังอาจจะไม่สามารถทำให้ได้เกือบทุกคลิปนะครับ ผมจะค่อยๆทยอยทำในสิ่งที่ผมสามารถทำได้ในตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราออกบ้านไม่ได้นะครับ มันติดเคอร์ฟิวเนาะแล้วก็แบบมันหลายอย่างอะเนาะผมก็เลยสามารถทำได้แค่เท่าที่ตัวเองทำได้แค่นี้ อะไรที่ทำได้ก็จะทำนะอะไรที่ทำไม่ได้ก็ไม่ทำนะครับ เดี๋ยวในอนาคตจะมีอัปเดตอะไรบ้างก็เดี๋ยวคอยติดตามกันในเพจ Hopper Blog แล้วกันนะครับผมใน Facebook หรือว่าจะติดต่อมาทาง IG ก็ได้นะครับ หรือผู้ใหญ่ใจดีคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนก็ติดต่อมาทางเพจนะครับหรือว่าไม่ก็ IG นะครับผมซึ่งอีเมลเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ไปตอบใครนะเพราะมันข้อความมันเยอะนะครับอ่ะโอเคครับ ประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่าลืม구독 좋아요 알림 설정까지 해주세요 เจอกันในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วย บ๊ายบาย
Yeah. Yeah. What?